น้ำไหลบ่ทัน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคน พอๆกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงทั่วโลก ตอนนี้
อืมสบายดีพี่น้อง
มา
พูดใหม่ก่อน
อืมเต้นไปละฮะ
มา
มาเก็บปลาพี่น้องเอ้ย
เก็บปลาจับปลานำเข้าป่าพี่น้องเมตาเนาะ
แม่น
เพิ่นจูบน้อง
เดี๋ยวก่อนเขาขุดคลองมันก่อนเขาเดียว
ฮะ
เขาขุดคลองใหม่ก่อน
ปลากะสิบ่อนอยู่พี่น้องแต่ว่า
ลบก่อนนะจ๊ะ
ส่วนหลายสิเป็น ที่เราเห็นในสายตาก็ถือว่า ปลาซิวสิหลายพี่น้องเนาะ
แม่นหลายอยู่ปลาซิวน้องนั่น
โอ้ยปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ คันมันเก็บเนาะป้า
แม่น
นี่พี่น้อง
คอยก็คอยหากะสิมาได้ง่ายคอยก็ไปปลูกมัน
นี่พี่น้องปลาซิวโอ้ยปลาดุกปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุกนี่แหละแจ้งแจ้ง
ใครสิจับบัดนี้ ปลาดุกพี่น้องมนตีนเลย บ่กล้าจับให้มาแล้วเทื่อนึง
นี่นี่นี่ แม่ต้ากับบอกล้าคือกันปลาดุกนี่ยอมเลย
แม่นบ่ปะโอ้ยปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ
ฮะเอาแม่มด
ไปแล้ว <laughs> มันต้องค้นหาตามขี้ต้มนี่ป่า ได้มาเลยพี่น้องครับเคยล่าว่าปลาดุกบ่แล้วบ่แม่น ปลาคอปลาคอ
ปลาคอสัตว์
งามอยู่งามอยู่ มันต้องควัดหาเนาะ
คันปลาดุกนี่ห้อยบอกล้าจับได้ปล่อยกระยานคือกัน
เออ มันต้องควัดหาพี่น้อง กับปลานวลจันทร์นะเห็นแต่หลังพี่น้อง
เปลี่ยนอีแม่
โอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศมาหากินปลาพี่น้อง เนาะ กินปลา อืมปลาเค็งพี่น้องปลาเค็ง จับปลาเค็งก่อนพี่น้อง นี่ ปลามันหย่นอยู่แถวขี้ต้มนี่แหละเนาะน่านไปอีกแล้วปลาคอ อืมตัวใหญ่เลยพี่น้อง
มีน้ำใส่ว่าซั่น เขาไปจากเอาน้ำล้าง
บ้านนี้มันอยู่แถวขี้ต้มนี่เนาะ
แม่ป้าเออขี้ต้มมันล่มหลาย
เออ มันต้องควัดหาเนี่ยนี่ เออซาเห็นเขาเจ้าหาเขาสิหาแบบนี้ ขวาดหาเนี่ยนี่ อันนี้ มันลกเขา ห้อยตีนห้อยหยังมืด
แม่นมันเขาอ่อนพอตีนเนี่ย จุบตึกเลยตอนน่ะ
อืมตึกก่อนบ่
แม่นตึกก่อน ไปเลี้ยง อืม
อืม
ปลาจีน
ปลาจีนพี่น้องปลาจีน
ใหญ่แห้งเลยตอนนี้ก็ทำตัวเขาดึกขึ้นเท่าไหร่
อย่าพอลงฮะ ขึ้นมาจะก้อนให้อันนั้นนะ ให้อันมืดลงเพราะว่าอันเราเสียนกวาดน้ำนี่ ป้าสิขาโบกตีนบ่เลยนะขึ้นมาขึ้นมา เมื่อเอาเขาไปเอาไปใส่นะไอ้ตาผู้ ใส่คลองมาใส่ได้พอดีบ่มันสิคลองมันสิบ่ออกมันสิเอาออกบ่ได้บ่จักได้
แบบพอดีพอดี
อืม มันสิออกบ่ได้นะหาตัวมาใส่หมอไป
เขาเจ้าเอาไปเลยยกหนึ่งพี่น้องปลาก็เลย ยังบ่ฮู้เนาะน้ำก็ยังบ่แห้งคักว่ามันสิหลายหรือบ่หลาย
เออไปสั่งไปใส่หมอหน้าตาไป
แต่ว่าเพิ่นเอาไปเลยยกหนึ่ง
แบบนั้นนี่ เออแตกเด้ แม่น
ปลาขาวปลาขาว
เอาไว้หมอ
อืม
ตั้งเอาอยู่นี่เราเป็นยังทำ มาตั้งเอาอยู่อันนี้ มาตั้งเอาอยู่อันอันแค่แยงนะเป็นยัง
มันเข้าบวกตีนมาแล้วปลาก็ได้ จับจับเฮ้ยจับ ใช้ปลานะ จับจับ อืมปลาซิว ปลาซิวลายอยู่ปลาซิว ยุบยุบอยู่พี่น้องในปลาซิวนะ ยอมรับว่าลายเลย แตกซั่วๆ
เอออุ้ยฟื้นลงมา
ปลาซิวลายปลาซิวพี่น้อง
เจ้ามาเฮ็ดแต่ขี้มาเจ๊
อืม กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งเนี่ย นะพี่น้องกุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปั๊มรถ ซิวน้ำไหลลงมาโฮมมันออกมา
อ้าว
เจ๊เจ๊เจ๊ เอาเจ๊ของ
โอ้
อ่ะอ่ะ
ต้องลงไปผ่ามันก็ได้มันนี่นะ
งุมลงมาเลยเลยเนาะ
เออลุงมาผ่าตั้งลงเดียวแล้ว
อ่ะ อ่ะ เฮ้ยเอานะ จะของ มาขอ มาขอทั้งนั้น เออข้างนี้มันเห็นว่า
มาทางน้ำเด้อ
เดี๋ยวไปจองเองเออไปกิน
เออเออเออพี่เอาเอาอันง่ายเต้ามาพี่ ทานนับคีบมาบ่ได้บ่ เออคีบใส่เล็กคีบนะเอามาดังพี่ห่มพี่
อยากเห็นปลาคอตัวใหญ่ๆนะ อืม ผู้เอาขึ้นน่ะหลายอยู่บ่พอมี ผู้เอาขึ้นน่ะปลาน่ะหลายอยู่
ปลาอยู่
เออปลาเลี้ยงบ่โซลายนะ
ปลาปลาเลี้ยง
เออ เจ้าอันแต่ปลาซิวก็หลายเลยเนาะ
ลายปลาซิวลาย
อุ้ย
ใกล้ห้วย
เออมาใกล้ห้วยคือว่ากุ้งกับมีแต่ตัวใหญ่ๆ
กุ้งก็เป็นตัวใหญ่แล้วพี่น้อง
เออ
สำหรับผู้มักกินดิบพี่น้อง
เนาะ
แม่น
โอ้ยกุ้งก็ยอมรับว่าหลาย
กุ้งลอยแจวพี่น้องสำหรับผู้กินดิบ
คักปัญญา
ครับ
กันก้อย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เออก้อยแจ่วแล้วก็
กุ้งลอย
ปล่อยลงให้มันลอยเลย ปลาใหญ่ก็สิหลายอยู่ดอกแต่ขี้ต้มมันเลิกอีหลี
ตัวใหญ่ก็มี
เอาซ้ำเอาได้เนาะ
แม่น
มื้อเช้าก็เพิ่นก็มาจอบเอาใหม่ มันก็สิขึ้นใหม่
ยามมื้อแลงมันสิขึ้นใหม่
เออยามมื้อแลงก็ได้
หรือว่า หลังจากกันคนเมื่อวิทย์พี่น้องมันสิขึ้นมา
มันก็สิโผล่ขึ้นมาแต่ขี้ต้มเนาะ
เออ
น้ำมาบ่ทันแล้วนี่
พี่น้องปลาพี่น้อง
ลอยถาไหมลอยถาอันนั้นมีแต่พวกปลาจีน
ปลาเลี้ยง หรือว่าปลา
ปลาตะเพียน
ปลากินหญ้า จะออนกุ้ง
ไป อันแม่งซ้อนนะคะก็ต้องเก็บจนบ่ไหว เอาบ่ไรเอาเมื่อเนาะบ่แม่นคู่คู่หนึ่งกับเครื่องกระตา
เออพูดไปทางหลังพูดไปซิวมาทางหน้าพี่
อันแม่ซ้อนนะ
เออไปทางหลังพูด
ดูดน้ำลงแล้วมันไหลขึ้นไตขึ้นมาเลยเด้
มันก็ต้องทางหลังมันให้ไปซิวมันลุกมาทางหน้าพี่
เขาไปเก็บข้าวเดียวเลยได้ของคู่
อืมต่อไปต่อไป
ฮะ ไปแล้ว
บ่ได้เอาบ่ได้ยากเหยียบคือวางหันได้เคยหลานไม่ซ้อนน่ะ
อืม
ได้ได้เก่ง
ลงมาน้ำลงนะป้าเนาะ
แม่น้ำลงแล้วมันไต่ขึ้นเองมันเด้
เออ
ไต่ลิลัดลิลัดลิลัดขึ้น อ้าวแต่ว่าคือว่าบ่เก่งดี แต่บ่ได้มาเก็บเช้านี่เพิ่น
ไหลป้าไหลไปซิว
โดดน้ำลงแล้วเพิ่นมาเก็บป๊าดตัวได้คู่หนึ่งกับเครื่องกระตา
อื ม ลงมันลดน้ำท่วมเนาะบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากบ่ได้ยากช้าเลย
มันก็ไต่ เงาๆเออเก้ย
บ่ได้ยากช้าน้ำเลยเก็บเอาเลยมันไต่ลิลัดลิลัดขึ้นเลย
โอ้ยโอ้ย ปลาขอสองตัวอยู่คุมเดียวหนึ่งบ่ได้ไปสอง
อืม อืม
จับได้ยังบ่ได้ ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
เท่าไหร่ป้าตีลงไปลง
ได้ว่าโทรศัพท์ขอลุงไว้อยู่ไส
ปลาซิว
นู่นใช่ปะ
ลุง
ตัวหัวขา
ลุงเด้ อ่าน
นี่อะไร
มาเล่น มาเล่น ลุงเด้ ได้ลุงเอามาโทรศัพท์ขอนะ
ก็สิลงมานะ
ฮะ
โอ้ย
อ้าว
บึมบัมบึมบัมแล้วป่ะเนี่ย
แล้วถ้าเกี่ยวอะไรตีน่ะ ไอ้ไง
หาไปใส่เลย
โอ้ปะ เลี้ยงหมด
โทษนะ กระโดดโอ้ย
แล้วเราสิรับเป็นบ่จับบ่
แต่ยัง มีแต่ปลานี่เนาะมีแต่ปลา
ลุงเล่น หามได้บ่วะ
มีแต่ปลาซิวปลา ตะเพียน
หมอป้า จะให้หามหมอป้าลงมาพี่ยามันเต้นแล้วผมบอกนี่สิงาม
ยาพิษไปเลย นี่ ว่าสุกไปเลย โอ้ เต็มหน้าให้เบิด
นี่
โอ้โหลูกไปเอาของผู้
อันนี้อันนี้
โย ของ เต้นมานะ
ไม่เอา
เป๊ะ
ฮะ
ลงที่บ่บ่วะ อะไรนะเจ๊นะ
อย่าลุยไอ้บางในปลาขาวใส่ตีนหาเก็บเอา เออ
พุ่นนะ บุบบับบุบบับอยู่
เต้น
เออไปมันไหลลงก่อน
อืม อืม เต้นนะ
มาตัว
โอ้
บอก
ย
มีแต่ปลาตะเพียนปลาขาวเนาะ
แม่น
ก็ยอกดงดังดงดังอยู่
ลูกปลา โอ้โห
นี่ปลานี่
นี่ปลาให้ปลาให้มันลงซะก่อนนี่
อืม
ขึ้นมายัง
หัวเขียวหลุมๆอยู่พี่น้องผู้ โอ้
เพื่อนมันก็มันอาบน้ำใหม่ได้
หลายหลายพี่น้องหลายเลย ตื่นตาตื่นใจเลย
แต่
พูน อุ้ยปลานนจันนนจัน ปูปู
โอ้โห อืมสอนหมอเลยเนาะ
เอาเอาลงลงเบิ่งปลาเขาใหญ่เนาะ
ลงบ่
ลงลงลง เก็บเอาตัวน้อยตัวน้อยมันก็เก็บเอา
ปลาใหญ่ก่อน ก็ดีบ่เพิ่มออก
เออลงลงไป
โอ้มีกันอย่าเพิ่มเอาอีก เอาหมดแล้วแหละตัวใดกะ
เออ
มันสิเข้าห้อยตีน
เออมันจะเข้าห้อยตีน
โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เนาะ
เออ เออ
จับได้เลยพี่น้อง
พี่
ใหญ่ปลาเขาใหญ่
คอใหญ่พอเจ้าของวัง
อ่าเข้าห้อยตีนมาแล้วนี่นะ ปลาเลี้ยงที่จะเข้าห้อยตีนนี่นะ
อ่าโตได้แล้วพุ่นนะ
ปลาแล้วมาทานมาเก็บช่อยนี่นะ
เฮ้ยนี่มาเอาปลาดุกนี่
ฮะ
จับได้อยู่
ปลาดุกบวยเท่ากัน
คือว่าจังซานพี่น้อง
เฮ้อ
ได้
นี่เอาปลาดุกไหน จับได้บ่
อะไร
ปลาดุกปลาดุก
บอกให้มัน
เยอะขันย่านแล้วบ่เอาได้
ลงมา
แต่เฮายังย่าน
คนนะอุตส่าห์ อุตส่าห์จอดขาส่งต้องกระดาษหัวเต็ม
เปียกบ่ โอ้ย เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งปลา ปลาใช้ปลาคอใหญ่นะ เออ สงสัยสิเป็น
ลืมพี่น้อง
เจ้าของวังนี่พี่น้องสงสัย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไหลจะ ไม่ใช่ป้าใหญ่
โอ้ ตาเต็ม
เออ เขาห้อยตีนแล้วแถวน่ะ
หามหามอย่าพาอย่าพาลงลูกป้ามันเข่าให้ตีนมาเลยนะ ตรงไหนนะป้าขาตรงนี้นะ อย่าพาลงอย่าพาลงให้มันโผล่ขึ้นมา
เอาแถวขอบมานี่ก่อนก็ได้
อดใจบ่ได้นะ
<laughs> ที่แท้ปลาน่ะลายได้ปลานี่
เบรกบ่ค่อยอยู่เลย
ไหนโอ้ย
ปลานี่บ่ให้ว่าลายพี่น้อง
สันหลัง
อ้าวผูกไปให้เบิด มันบ่ไม่มองใช่นี่
กันเลยบ้านบ้านซิ่วเขาต้นหม้อนั่น
อันไปเอาเงินไปยืมเอาขวนก้อนป้าน่ะก็ได้ไว้ไว้ไว้ลงมาเก็บป้านี่ป้าป้ากับป้ากระดักกระดอพี่ไม้มา ฮะ ไปนิ้วเลย เออ เออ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 
เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเก็บปลาต่อก่อนเนาะ ขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งส่องเขยหล่าสบายด
ปลาดุกีมืด ปลาดุกก้อนหาแต่บอกมืดเลยนะ